ชมบรรยากาศยามเช้า
มายามเบ็ดยามเช้าใส่เบ็ด เบ็ดลาวเหยื่อปลาดุกไว้ แต่ว่า
อืม
มาดูตอนเช้า ลักถอนหมดเลยนี่ สายเบ็ดรวบกันหมดเลย ไม่ว่าจะโดนของใหญ่เนี่ย ดู มารวมอยู่นี่หมดเลยนี่ เออ ยังไงเว้ยยังไงเว้ยดูลักลมเลย เออ
เย็น
เออน้ำเย็นเจี๊ยบเลย เออลักลมเลยว่ะ อันนู้นก็ถอน
ต้องเก็บสายก่อนหรือเปล่าหรือยังไง
เฮ้ย ลักล่มขนาดนี้เลยนี่วะ โอ้โห โอ้โหนู่นหน่อยปักไว้นู่นนะเนี่ย
อืม
ครั้งแรกครั้งแรก
มือสมัครมือมือสมัครเล่น
ครั้งแรกของวัน โอ้ ลูกเหยื่ออุ้ยมันไปพันนี่ละลายตายเลยเลย
เอา เออ
ครั้งแรกนะ โอ้ตายเลยลูกเหยื่ออ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
ทุนเดินทุนเดิน
อะไร
เอาละเด้อ ทุนเดินเฮ้ย
เดินไปไหนอะ
โอ้โหเฮ้ยทุนเดิน
ไหนอะไหน
เนี่ย ทุนนี่เดิน โอ้ตาก็ไม่ดีเลย
เวียนแมวมา
ทุนเดินเลยลูกเหยื่อหรือเปล่าวะ ดูเป็นไม่ได้มาเลย
แกะเลยใช่ไหมนะ เราจะแกะไปทีละเส้นนะ
เดี๋ยวเรามามาลุ้นกันเด้อว่ารุ่นทุนเดินนี่มันจะคือทุนอะไรอ้าว อ้าว เป็นน้องการไม่มีเวียนมา
ไอตัวเมื่อวานน่ะ
โอ้
มันวิ่งเลาะไปเลาะมาจะกินเหยื่อจนได้นะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหมุนจะเตะ
อืม
เดี๋ยวมันหย่อนไง
ทำให้มันตึง
ใหญ่อยู่
ใส่เท่าไหร่ ตัวใหญ่ไซโล
ใหญ่ตัวใหญ่
ไหนไหนตัวป่า
เอาละ
ไหนป่า
นี่นี่ โอ้โห
โอ้โห ตัวใหญ่
โอ้โห
โอ้
นานาดูดินานาโอ้โห โอ
โห
้ โคตรอ้วนตับเลยอ่ะ
โอ้ โอ้โหใส่โอ้โหเบลเริ่มเลย โอ้ไม่ได้อยากได้เลยนะเนี่ย
โอ้ ยเรามาใส่ปลาขาว ไม่ได้มาใส่ปลาโด
ตาย เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปอีกรอบหนึ่ง
นั่นน่ะ
อืม
อ้าวนี่ นี่
อะไร
นี่ ป๊อก
โอ้โหโดนอีกแล้ว
อ่ะ
ตาย
ตักดู <laughs> เอาตะเบงตักเลยเถอะ โอ้ อืม ตัวที่สอง
สรุป สองแต้ม
สองเต็ม
ชะโดล้วน
มีแต่ชะโด
โอ้
ใส่ปลาข้าวนั่นเนี่ยมาเติมเจอด้วยชะโดไอ้ครีมเหรอวะ
เออ ก็ให้แล้วไม่ใช่อ่ะ สรุปสรุปผลงาน
อยู่ไหน
ชะโดล้วน
ไหนครีม
โอเค